สวัสดีค่ะทุกๆท่าน jimmytampaidoo วันนี้เราจะไปต่อกันที่ EP ที่ สามสิบสอง Q and A เซียนฮงถาม IH ตอบกับ เก้า คำถามน่ารู้ภาค แปด ค่ะ ซึ่งเป็นบทสนทนาระหว่างเซียนฮงสถาพร งามเรืองพงศ์กับคุณคเชนทร์ เบญจกุล ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด หรือว่า พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ สำหรับ EP นี้คงเน้นเป็นตัวหุ้นมากกว่านะคะ เท่าที่อ่านอ่านดูคร่าวๆ เอาเป็นว่าเราไปเรียนรู้เรื่องราวในอดีตกันดีกว่า ไม่แน่ว่ามันอาจจะสะท้อนภาพอะไรที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็เป็นได้ เซียนฮงและคุณ IH จะถามจะตอบเรื่องอะไรกันบ้าง ไปฟังกันได้เลยค่ะ คำถามข้อแรก เซียนฮงถามว่าคุณ IH คิดว่าการที่ธนาคารจากต่างประเทศเนี่ยจะมาเทคโอเวอร์ธนาคารไทย เช่น เบ ที เอ็ม บี ธนชาต จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อหุ้นกลุ่มแบงก์และประเทศไทยครับ คุณ IH ตอบว่า ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสส่งผลดีมากกว่าผลเสียครับ เพราะปัจจุบันส่วนต่างหรือสเปรดระหว่างดอกเบี้ยเงินฝากและเงินกู้ของเมืองไทยค่อนข้างกว้าง คือประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงถึงความไม่ค่อยมีความประสิทธิภาพของการจัดการทั้งระบบ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร ส่วนผลเสียต่อประเทศนั้นผมยังนึกไม่ออกนักว่าจะมีอะไรที่น่าห่วง ธนาคารไทยที่เป็นของต่างประเทศไปแล้ว เช่น ยู โอ บี Standard Chartered นครธน ผมยังไม่ได้ยินข่าวว่าคิดดอกเบี้ยแพงกว่าธนาคารของไทยจนน่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าต่างชาติมาซื้อธนาคารไทยไปสัก สองถึงสาม แห่งจากนี้ก็อาจจะมีความวุ่นวายไหมครับ หากใครจุดประเด็นว่าต่างชาติจะมาเป็นเจ้าของธนาคาร และจะมาขูดรีดดอกเบี้ยคนไทย และเป็นการขายชาติอีกแล้ว ธนาคารหรือบางธุรกิจเป็นของต่างชาติไม่ได้ แต่เราลืมคิดไปไหมครับว่ารถยนต์ที่วิ่งกันเป็น สิบ ล้านคันบนถนน หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เราใช้อยู่นั้น เป็นของญี่ปุ่นเกาหลียุโรปกันทั้งนั้น คำถามต่อมาเซียนฮงถามว่าถ้า สามจี เกิดขึ้นมาหุ้นตัวไหนจะได้รับประโยชน์บ้าง คุณ IH ตอบว่าที่กระทบกับหุ้นมือถือทุกตัวแน่ๆคือต้องใช้เงินลงทุนสูงมาก และไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนอาจจะต้องเพิ่มทุนบ้าง แต่ตัวที่ได้เปรียบที่สุดก็คงจะเป็นตัวที่มีส่วนของทุนมากที่สุด และมีหนี้น้อยที่สุดง่ายๆคือ ดี อี ต่ำสุด แต่ถ้าลงทุนเพิ่มไปแล้วนั้นค่าเสื่อมราคาคงจะเพิ่มขึ้นมาก แต่ในแง่รายได้ต่อผู้ใช้ไม่ทราบจะเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนครับ เพราะ สามจี บางทีมันก็ยังเป็นสิ่งที่ไกลตัวผู้ใช้มือถือระดับแมส หรือรากหญ้าไป เช่นชาวต่างจังหวัดหรือผู้ใช้แรงงานคงยังไม่ค่อยมีความคิดที่จะดูฟุตบอล หรือว่าโหลดภาพยนตร์หรือมิวสิกวิดีโอมาทางมือถือครับ ความเห็นผมคิดว่า สามจี คงยังไม่เกิดในเร็ววันครับ ค่ายมือถือคงรอให้ถึงวันที่เห็นว่าผู้ใช้มีความต้องการอะไรที่เกี่ยวกับ สามจี ที่มากพอที่สมควรกับการลงทุนเสียก่อนครับ ดังนั้นอีก ห้า ปีอาจจะยังไม่เกิดก็ได้ครับ เซียนฮงถามอีกว่า พี่ IH คิดว่า เอส เอส ซี รวมแล้วถือว่าเป็นหุ้นถูก มี value หรือว่า asset play ครับ คุณ ไอ เอช ตอบว่าเป็นหุ้นที่ตอนซื้อก็ถูกแล้ว ตอนขายออกไปอาจจะถูกกว่าหรือเปล่าครับ ส่วน Asset ที่ เอส เอส ซี มีก็ใช้ในการประกอบธุรกิจ คือเป็นคลังสินค้าแม้ว่าที่ดินหลาย ๆ แปลงจะอยู่ในทำเลที่ดี เช่นริมแม่น้ำ แต่ผู้บริหารก็ไม่ได้มีความคิดที่จะขายออกไปเพื่อ unlock value และการขายที่ทำเลดีเหล่านั้นออกไปก็ทำให้ เอส เอส ซี ก็ต้องหาพื้นที่ใหม่มาสร้าง warehouse ใหม่ ซึ่งก็ยังไม่น่าจะอยู่ในความคิดผู้บริหารครับ ในแง่เราเป็นผู้ถือหุ้นอยากเห็น อี พี เอส สูง หรือ dividend มาก ๆ จากการ unlock asset value แต่ถ้าผู้บริหารเขาก็อาจจะมีหลาย ๆ เหตุผลที่ไม่ได้คิดเหมือนเราครับ ซึ่งการซื้อหุ้น asset play นั้นควรจะดูหุ้นที่มีแนวโน้มจะขายสินทรัพย์นั้น ๆ ออกไปจะดีกว่าครับ ส่วนตัวธุรกิจของ เอส เอส ซี นั้นก็ได้รับ pressure ด้านต้นทุนหลายทางครับ เช่น น้ำตาล ค่าน้ำมันขนส่ง ค่าบรรจุภัณฑ์ แต่ถูกคุมราคาขายไว้ทำให้ margin ในช่วงหลัง ๆ นั้นแย่ลงครับ ตอนหลังผมไม่ให้น้ำหนักกับ Asset Play เท่าไหร่ ถ้า Asset นั้นไม่ generate รายได้และกำไรที่ดีให้ธุรกิจ บางที Asset Play เหมือนไปแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี แล้วรอเขาแบ่งมรดกกันอย่างนั้นล่ะครับ เซียนฮงถามอีกว่าถ้าพี่ ไอ เอช เจอหุ้นบางตัวที่ผู้บริหารซื้อไปใน ห้าสิบเก้าขีดสอง เช่นเป็นเงิน สิบ ล้านแถมราคาที่ซื้อเข้าไปก็ยังแพงกว่าราคาตลาดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นซื้อไป ห้า บาท ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่ บาท คุณ ไอ เอช จะมีมุมมองเบื้องต้นอย่างไร คุณ ไอ เอช ตอบว่าหุ้นที่เข้าข่ายที่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวนะครับ มุมมองก็คือผู้บริหารเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าฝรั่งจะขายหุ้นวันละ สองถึงสามพัน ล้านแบบนี้ ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราถามผู้บริหารเกี่ยวกับกิจการได้เกือบหมด แม้แต่ผลประกอบการถ้าเขาเผลอบอก แต่สิ่งเดียวที่เขาตอบไม่ได้ก็คือหุ้นของเขามีแนวโน้มขึ้นหรือลงต่อ แต่อย่างไรก็ตามการที่เขาซื้อหุ้นบริษัทที่ตัวเองทำงานนั้น ก็แสดงว่าเขายังเชื่อว่ามุมมองระยะยาวยังดีครับ แต่บางทีการเป็นผู้บริหารแต่รับผิดชอบแค่บางสายงานอาจจะเห็นข้อมูลไม่รอบด้านก็ได้นะครับ เช่น ดูแลฝ่ายขายก็เลยเห็นตัวเลขยอดขายดีมาก เลยซื้อหุ้นแต่ไม่ทันดูฝั่งการผลิตว่าต้นทุนสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหน จนทำให้มาจิ้นและกำไรลดลงหรือเปล่า หรือบางทีอาจจะเคยขายที่ราคาแพงๆกว่านี้มาก แล้วตอนนี้แค่รับกลับมาในจำนวนเท่าเดิม หรือน้อยกว่าเดิมหรือเปล่า ยังไงลองเช็คข้อมูลย้อนหลังดีๆด้วยนะครับ เซียนฮงถามต่ออีกว่ากระทู้ก่อนหน้าคุณ ไอ เอช มีการกล่าวถึง ที เอ็ม ที ว่าถ้าอยากรู้ว่าไตรมาสสองหุ้นเหล็กจะกำไรดีแค่ไหน ให้ดู Inventory per sale ซึ่งผมไปดูมาก็ได้ เจ็ดร้อยแปด หาร สองพันสองร้อยสิบเอ็ด ได้ออกมา ศูนย์จุดสามสอง ผมก็เลยงงว่าค่านี้บอกอะไรได้ว่าไตรมาสสองกำไรจะดี ขอลองคิดเองก่อนไม่แน่ว่าถูกไหม ถ้าเหล็กเป็นค่าขึ้นตัวที่ Inventory เพิ่มเยอะสุดถึงจะได้ประโยชน์ เพราะไตรมาสต่อมาน่าจะ Margin ดีขึ้น แต่ที่เทียบกับเซลล์ผมก็ยังไม่เข้าใจอะครับ และยอดขายจริงๆต้องนำมาคูณสี่ในการคำนวณไหมครับ คุณ ไอ เอช ตอบว่าการเปรียบเทียบกับเซลล์ที่ผมบอกไว้นั้นเพื่อเปรียบเทียบกันเองในหุ้นกลุ่มเหล็กด้วยกันครับ ว่าตัวไหนที่น่าจะได้ประโยชน์จากสต็อกเหล็กสูงสุด ดังนั้นถ้าเอาเซลล์คูณสี่ก็ต้องคูณสี่กับเซลล์ของหุ้นทุกตัว ดังนั้น ตัวเลขที่ออกมาสำหรับหุ้นแต่ละตัวก็ไม่ได้แตกต่างกันอยู่ดีครับ ค่าเท่ากันครับ ส่วนกรณี ที เอ็ม ที ว่าถ้าอยากรู้ว่าไตรมาสสองหุ้นเหล็กจะกำไรดีแค่ไหน ให้ดู Inventory per sale ซึ่งผมไปดูมาก็ได้ เจ็ดร้อยแปด หารด้วย สองพันสองร้อยสิบเอ็ด ได้ออกมา ศูนย์จุดสามสอง ตัวเลข ศูนย์จุดสามสอง แสดงว่าถ้ายอดขายไตรมาสสองใกล้เคียงกับไตรมาสแรก คือประมาณ สองจุดสอง พันล้าน จะมีเหล็กที่เป็นต้นทุนเดิมประมาณ เจ็ดร้อยแปด ล้าน หรือคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นทุนขาย ก็ให้เอา Inventory per cost of sale ซึ่งน่าจะได้ค่าที่สะท้อนอะไรได้มากกว่าอยู่เหมือนกันครับ เซียนฮงถามต่ออีกว่า แล้ว ที วี โอ เองก็มีสต็อกเพิ่มขึ้นเหมือนกันในงบไตรมาสแรก สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน จากปีที่แล้ว สามพันห้าร้อย ล้าน ผมตีความว่าอย่างนี้ได้ไหมครับ ว่าราคาถั่วเหลืองของปีนี้จุดสูงสุดประมาณเดือนมีนา และไตรมาสสองเริ่มลดลง แสดงว่าส่วนที่ ที วี โอ สต็อกเพิ่มไป หกร้อย ล้าน น่าจะทำให้กำไรไตรมาสสองตก เนื่องจากสต็อกของแพง ไม่เหมือนไตรมาสแรกที่สต็อกของเก่าๆถูกๆมานาน คุณ ไอ เอช ตอบว่าราคาถั่วเหลืองไตรมาสสองเริ่มลดลงหรือครับ ผมยังรู้สึกเหมือนยังทรงๆหรือขึ้นอยู่ไม่ใช่หรอครับ ถ้าลงจริงดังที่ว่าก็เป็นไปได้ครับที่อาจจะไม่กำไรดีเท่าไตรมาสแรก แต่ผมอ่านบทวิเคราะห์เขาบอกว่ากำไรไตรมาสสองของ ที วี โอ จะดีกว่าไตรมาสแรก เลยทำให้เข้าใจว่าไตรมาสสองราคาถั่วเหลืองน่าจะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ลองเช็คข้อมูลดูหน่อยแล้วกันนะครับ แต่โดยสรุปก็คือถ้าราคาถั่วเหลืองลงปุ๊บ ที วี โอ ก็อาจจะเจ็บตัวได้เนื่องจากสต็อกเพิ่มตอนแพงไม่ทราบว่าถูกไหม คำถามข้อที่เจ็ด ขอความเห็นพี่ ไอ เอช เกี่ยวกับที่บางค่ายคาดว่าราคาน้ำมันจะไป สองร้อย หน่อยครับว่าพี่เห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร และถ้าไปจริงบ้านปูปตทสผน่าจะมีกำไรโตกว่าที่ใครๆคาดการณ์กันตอนต้นปีมากไหมครับ คุณ ไอ เอช ตอบว่าเห็นว่าทุกอย่างมีความเป็นไปได้ทั้งสิ้นครับ ปัจจุบันน้ำมันดิบที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เหรียญก็คงเป็นราคาที่น้อยคนนักจะนึกถึง ตอนนี้ประเทศจีนและอินเดียก็ยังเติบโตอยู่เรื่อยๆ รถยนต์ราคาประหยัดก็ผลิตออกมาให้คนเปลี่ยนจากการขับจักรยานมาเป็นมอเตอร์ไซค์หรือจากมอเตอร์ไซค์มาเป็นรถยนต์ แต่บางประเทศที่ผู้คนมัวแต่ทะเลาะกันกำลังจะต้องเปลี่ยนจากขี่มอเตอร์ไซค์มาขี่ม้าแทนแล้วครับ สังคมเมื่อกำลังพัฒนาคนก็ดูกันที่วัตถุครับ อย่างเพลงสมัยก่อนก็จะมีเพลงประเภทสาวมอเตอร์ไซค์ของคุณจรัญมโนเพชร ความหมายเพลงก็ประเมินว่า หนุ่มๆคนไหนไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับ สาวเจ้าก็ไม่สนใจดังนั้นหนุ่มในเพลงจึงต้องร้องเพลงขายนาซื้อคาวาสักคัน พอไปถึงเฮาก็จะเบิ้ลน้ำมัน แต่ตอนนี้ผมว่าขายมอเตอร์ไซค์มาซื้อที่นาไปปลูกข้าวจะดีกว่าครับ เพราะข้าวราคาดี ส่วนกำไรของสผและบ้านปูก็คงมีแนวโน้มดีแน่ครับ แต่ตอนนั้นดอกเบี้ยก็คงขึ้นไปอีกพอสมควรนะครับ อย่างน้อย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ผมเองก็ไม่แน่ใจว่าแม้ว่ากำไรหุ้นพลังงานจะดี แต่ราคาหุ้นจะดีตามหรือเปล่า เพราะตอนนี้ขนาดน้ำมันใกล้ๆ new high แต่ราคาหุ้นพลังงานยังห่างจาก high เดิมไปเยอะทีเดียว ผมกำลังนึกถึงคำพูดของจิมโรเจอร์ที่มองว่า commodity จะวิ่งยาว และให้ซื้อที่ underlying คือไปซื้อ future ของ commodity ต่างๆ เลยแทนที่จะไปซื้อหุ้น commodity นั้นๆ คำถามต่อมา คำพูดของบัฟเฟตต์คำหนึ่งบอกว่า you should invest in a business that even a fool can run because someday a fool will ผมว่าเรื่องนี้คล้ายๆกับที่คนบอกผมว่าเขาไม่ค่อยอยากลงทุนหุ้นโออิชิ เพราะว่าพึ่งพิงคุณตันมากเกินไป ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นเขาไม่ต้องไปลงทุนแต่ในบริษัทผูกขาดหรือ ที่ให้ใครก็ได้มาบริหาร ปกติใครๆก็ชอบบริษัทผู้บริหาร manage เก่งๆ แต่คำพูดนี้ของบัฟเฟตต์ทำให้ผมสับสนเล็กน้อย พี่ ไอ เอช มีความเห็นอย่างไรครับ คุณ ไอ เอช ตอบว่าผมก็เห็นด้วยนะครับ บางทีผมได้คุย หรืออ่านข่าวเกี่ยวกับผู้บริหารสองคนทั้งสองคนอาจจะเก่งพอๆกัน แต่การที่อยู่กันคนละธุรกิจก็ทำให้การเติบโตกำไรหรือ Market Cap ต่างกันได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้บริหารปตทนั้นเก่งกว่าการบินไทยมากหรือไม่ หรือถ้ายกทีมผู้บริหารปตทไปฟื้นฟูการบินไทย จะทำได้ดีและราคาหุ้นและกำไรจะดีขึ้นมากเหมือนปตทหรือไม่ ดังนั้นบางทีทีมบอร์ด ผู้บริหารอาจจะเก่งพอๆกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือธุรกิจที่เขาอยู่นั้นต่างกัน ส่วนโออิชินั้นผมคิดว่าถ้าคุณตันจะถอยออกมาเรื่อยๆ ก็คงไม่ถึงกับมีปัญหาอะไรนัก เพราะตอนนี้คนซื้อชาเขียวโออิชิกิน เขาคงไม่ได้สนใจว่าคุณตันจะทำงานอยู่ที่โออิชิหรือไม่แล้ว อย่างคนซื้อน้ำพริกแม่ประนอม หรือหม้อแกงแม่กิมไลท์หรือแม่อื่นๆนั้น หรือยาหม่องที่มีหน้าคนก่อตั้ง ผมก็ไม่ทราบหรอกครับว่ารูปผู้หญิงสูงอายุที่เอามาแปะนั้น เป็นผู้ก่อตั้งหรือใคร บางทีคนก่อตั้งก็อาจจะสำคัญครับ แต่วันหนึ่งถ้าต้องการมีการเปลี่ยนแปลง คนก็จะรับรู้กันไปเอง เช่น ตอนนี้คนอเมริกันก็ขับรถฟอร์ด ทั้งๆที่เฮนรี่ฟอร์ดก็เสียชีวิตไปแล้ว คนยังซื้อผ้าไหมจิมทอมสัน ทั้งๆที่จิมทอมสันก็หายสาบสูญไปนานแล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจที่พึ่งพิงผู้ก่อตั้งมากนั้น ในอนาคตจะเป็นยังไงนั้น ขึ้นอยู่กับระบบภายในที่เขาสร้างขึ้นมารองรับอนาคตอย่างไรมากกว่าครับ รวมไปถึงวัฒนธรรมองค์กรด้วยนะครับ และบางครั้งบัฟเฟตต์ยังซื้อหุ้นในช่วงสุญญากาศ คือเจ้าของเดิมเสียชีวิตและมีการเปลี่ยนถ่ายอำนาจการบริหาร และช่วงนั้นนักลงทุนคนอื่นก็กังวลและขายหุ้นลงมาด้วย ขอยกตัวอย่างกรณีเช่นนี้ก็เช่นการเข้าซื้อหุ้น วอชิงตันโพสต์ และคำถามข้อสุดท้ายข้อ เก้า นั่นก็คือ บัฟเฟตต์เคยพูดอีกคำหนึ่งว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ได้เมื่อหุ้นลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่ควรมาเล่นหุ้น ผมคิดว่าคำพูดนี้อาจจะ aggressive เกินไป และตามหลักแล้วเวลาเราซื้อหุ้นแล้วมันลงไปสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คงคิดสงสัยเราจะคิดผิดแล้วมั้ง มันถึงได้ลง อยากถามว่าในชีวิตจริงพี่ ไอ เอช เคยซื้อหุ้นตัวไหนแล้วหุ้นลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน และพี่ ไอ เอช ไม่หวั่นไหวเลย เพราะที่ลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับพื้นฐาน และสุดท้ายแล้วราคาขึ้นไปถึงเป้าหมาย คุณ ไอ เอช ตอบว่า บัฟเฟตต์ผ่านช่วง cycle เศรษฐกิจมาเยอะครับ ดังนั้นการที่ตลาดหุ้นลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วเหมือนกันในรอบอายุของบัฟเฟตต์ครับ ส่วนหุ้นดีๆที่ราคาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวิกฤตต่างๆ ก็เป็นไปได้ครับ เพราะเวลาตลาดฟื้นตัว วี ไอ หลายๆคนก็ได้กำไรจากการซื้อหุ้นดีๆที่ราคาลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี ที่ สามสิบสอง Q and A ระหว่างเซียนฮงกับคุณ ไอ เอช นั่นเอง หรือคุณคเชนทร์ เบญจกุลนะคะ กับ เก้า คำถามน่ารู้ค่ะทุกท่านค่ะ จิมก็หวังว่า ภาค แปด หรือว่า อี พี ที่ สามสิบสอง นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดทุกอย่าง ส่งหัวใจให้จิมด้วยรัวๆหน่อยนะคะ นี้ก็เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับจิมด้วยจ้า เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปจิมก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีในการลงทุนทุกๆท่านเลยนะคะ และรอติดตาม อี พี ต่อไปในเร็วๆนี้ค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ